ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดำรงพันธ์ใจห้าวีรพงศ์นะครับ ผู้ช่วยอธิการบดีปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการศูนย์สืบสานงานพระราชดำริและการพัฒนาท้องถิ่นนะครับหรือสวทนะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของ แนวปฏิบัติที่ดีนะครับหรือว่า good practice นะครับ เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อประสิทธิภาพขององค์กรนะครับ ซึ่งสวทเนี่ยได้ส่ง แนวปฏิบัติที่ดีในการดำเนินการบริหารจัดการโครงการ U2T นะครับซึ่งเรียกว่าโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบลหรือว่าสร้างรากแก้วให้กับประเทศนะครับหรือว่าโครงการยกระดับ เศรษฐกิจสังคมรายตำบลแบบบูรณาการนะครับโอเคทีนี้ เราโครงการนี้ที่มาที่ไปอย่างไรนะครับก็อธิบายได้ว่าโครงการนี้เนี่ยเนื่องจากว่ารัฐบาลนะครับ มีความประสงค์หรือมีนโยบายที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทั้งหลายไม่ว่าประชาชนนักศึกษาหรือว่าประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่ว่างงานจากโครงการจากผลกระทบจาก ภัยพิบัติโควิดนี้นะครับก็เลย ส่งผ่านมายังกระทรวงอวนะครับหรือว่ากระทรวง การอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเนี่ยครับก็ให้มหาวิทยาลัยต่างๆนะครับซึ่งราชภัฏนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็น หน่วยหนึ่งเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งใน70กว่ามหาวิทยาลัยทั่วประเทศที่ได้อาสาและก็ขอเสนอโครงการ เรียกว่าโครงการพัฒนาพื้นที่ซึ่งเป็นภารกิจของพวกเราอยู่แล้วนะครับ ไปเราเขียนขอไปจำนวน30ตำบลนะครับ30ตำบลก็ได้รับการอนุมัติ ให้มีการจ้างงาน700กว่าอัตรานะครับ ในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดตรังนะครับ ในส่วนนั้นพอหลังจากที่เราได้รับโจทย์จากกระทรวงนะครับได้รับการอนุมัติงบประมาณแล้วเนี่ยเราก็มากำหนดกลไกนะครับกำหนดกลไกในที่นี้การปฏิบัติหมายถึงว่า เราก็มีส่วนร่วมนะครับจากกระทรวงนะครับแล้วก็มากำหนดเป็นรูปแบบ นะครับก็เรียกว่ารูปแบบการบริหารจัดการนะครับทั้งในรูปแบบของระดับ RSI นะครับหรือว่า Regional System Integrator นะครับในระดับที่มหาลัยระดับภูมิภาคนะครับแล้วก็ระดับ2ก็คือระดับของ University System Integrator นะครับหรือว่า USI นะครับก็ในระดับมหาลัยเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการจากหัวหน้าส่วนจังหวัดนะครับจาก ผู้รับผิดชอบประจำตำบลในส่วนของมหาลัยนะครับแล้วก็มีผู้บริหารมหาลัยทั้งหมดเนี่ยเป็นคณะกรรมการในชุดนี้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เรากำหนดก็คือ TSI นะครับหรือว่าตำบล Integrator System นะครับ TCSI นะครับก็ System Integrator เพราะนั้นเนี่ย กลุ่มล่างนี้หรือว่ากลุ่มระบบกลไกหลังนี้นะครับก็จะมีคนจากกลุ่มของตำบลนะครับอาจารย์แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะดูแลรักษาพื้นที่ประชาชนที่ทำงานในตำบลนะครับเพราะนั้นเนี่ยการกำหนดสิ่งเหล่านี้ครับก็เป็นกลไกหนึ่งทีนี้ลักษณะการทำงานพอเราได้กลไกแล้วเนี่ยครับเราก็มาตั้งคณะงานนะครับผู้รับผิดชอบประจำตำบลผู้รับผิดชอบประจำตำบลก็ จะร่วมกันนะครับกับเครือข่ายหน่วยงานภายนอกนะครับที่เป็นภาคีร่วมกันเนี่ยร่วมกันเปิดรับสมัครแล้วก็กระบวนการในการพิจารณาผู้ที่จะมาทำงานกับเรานะครับจะมาพัฒนาตำบลร่วมกับเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะ พอได้เสร็จเราก็ปฐมนิเทศบรรจุนะครับรวมไปถึงติดตามการดำเนินการผลทุกเดือนนะครับโดยรายงานผ่านระบบออนไลน์และก็ระบบออนไลน์ออฟไลน์นะครับเรามีการประเมินผลทุกเดือนรวมถึงการประเมินผลเรื่องของงบประมาณด้วยนะครับซึ่งก็มีการทำงานแล้วก็รายงานทุกวันที่2ของเดือนต่อกระทรวง ในทุกๆเดือนนะครับอันนี้ก็คือผลการประเมินในท้ายสุดเนี่ยเราให้ทุกโครงการนะครับมีการถอดบทเรียนมาทั้งหมดเลยตั้งแต่เรื่องของ ระบบกระบวนการในการพัฒนาระบบการวางแผนความคิดระบบ planning นะครับระบบ ของ checking ระบบของ doing อะไรต่างๆนานาจนครบหมดนะครับได้ผลสำเร็จมาก็ณขณะนี้นะครับเราพัฒนาตำบลชุมชนท้องถิ่น30ตำบลเนี่ยนะครับได้169ผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็30ตำบลเนี่ยได้นวัตกรรมชุมชน65นวัตกรรมแล้วก็ตำบลทุกตำบลนะครับจากที่เราประเมินก่อนที่จะไปพัฒนาเนี่ยมีตำบลที่ไม่พ้นความยากจนเนี่ยนะครับก็มีอยู่ประมาณ5ตำบลนะครับแล้วก็หลังจากมาร่วมกิจกรรมกับเราทำงานพัฒนากับเราเนี่ยก็แสดงทุกตำบลทั้ง30ตำบลที่เราไปพัฒนาเนี่ยพ้นขีดความยากจนทั้งหมดนะครับอันนั้นคือแต่ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมก็คือ ตำบล นะครับหลายตำบลที่เข้าไปสู่การประกวด ในระดับภาคต่างๆในระดับภูมิภาคเราก็ได้รับรางวัล1ใน5ในระดับภูมิภาคแล้วก็เป็น1ใน40นะครับตำบลที่เข้าไปพิชชิ่งหรือว่าแข่งขันในระดับประเทศนะครับซึ่งได้รับรางวัลจากนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีนะครับแล้วก็มีอีก5ตำบลที่ได้รับรางวัลในระดับมหาวิทยาลัยในระดับตำบลที่แข่งขันกันเองนะครับก็เป็น เรื่องที่ ชาวบ้าน1ชาวบ้านได้ประโยชน์2นักศึกษาได้ประโยชน์3ทักษะ reskill upskill อะไรต่างๆนานาเนี่ย ท้ายสุดชุมชนที่ ประสบความสำเร็จจากชุมชนยากจนจะไปสู่ชุมชนที่เขาเรียกว่าพอเพียง พอชุมชนพอเพียงเหล่านี้ครับทั้ง30ตำบลก็จะเข้าไปสู่การพัฒนาไปสู่ตำบลที่ยั่งยืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย3ตำบลนี้ตอนนี้เราทำได้แล้วได้ในระดับชุมชน เขาเรียกว่าพ้นเกณฑ์ความยากจนนะครับพอทั้ง30ตำบลก็นำไปสู่ตำบลพอเพียงแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะยั่งยืน2 3 4ต่อไปเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องพัฒนานะครับซึ่งเป็นภารกิจของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือระบบกลไกหรือว่าแนวปฏิบัติที่ดีของศูนย์สืบสานงานพระราชดำริที่ พี่ๆน้องๆแล้วก็พวกเราเจ้าหน้าที่ช่วยกันดำเนินการและก็นำไปสู่การนำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างแนวปฏิบัติที่ดีต่อไปนะครับขอบคุณครับ